สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Free Fire กันด้วยครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาผมเป็นตู้ Lucky Royale ใหม่ครับ เป็นสกินปืน อะไรเนี่ย Megalodon Alpha ครับผม มันเป็นแบบ เพิ่มจำนวนเพชรไปเรื่อยๆนะครับผม จาก 9 เพชร 29 เพชร 49 เพชร 99 199 ครับ
Okay.
ผมคิดว่ามันก็คงจะเหมือนเดิมครับผม ไอตัวเนี้ย ไอรางวัลใหญ่เนี่ย มันจะออกท้ายสุดสุดท้ายนู่นแหละครับ ปกติมันเป็นอย่างนั้นครับ ไอของที่มันถูกๆมันจะออกมาก่อนครับผม ไอที่มันเป็นรางวัลใหญ่ออกอันสุดท้ายเลยนะ เดี๋ยวรอดูว่าผมมีอยู่ 470 เพชรเนี่ย มันจะได้สักแค่ไหน มันจะได้ไหมรางวัลไอตัวปืนตัวใหม่อันเนี้ยครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลือกอันที่ไม่ต้องการออกก่อน 2 อย่างเนี่ยดีนะไม่ให้เลือก เราเอา 2 อย่างนี้ออกดีกว่า ที่เหลือเราเอาไว้ครับ โอเค ยืนยันเลยแล้วกันนะครับผม ผมไม่เอาอันนี้นะ ไปครับยืนยัน ตกลง 9 เพชรแรกครับผม 9 เพชรแรกจะได้อะไร จัดไป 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 ฮึบ ยืนยัน อันถูกสุดแน่นอน ได้ร่มครับ ไม่ใช่ถูกสุดหรอกมั้ง <laughs> ใช่ไหม เป็นไปได้ไงเนี่ย โอเค ปกติแล้วผมเปิดอย่างเงี้ยมันจะออกอันที่มันถูกสุดอันที่มันถูกสุดๆมาก่อนนะผม โอเค อันต่อไป 29 เพชรครับ จัดไป ฮึบ ฮึบ อันถูกสุดๆมาแล้วครับผม 29 เพชร โอเค ต่อไปอัน 49 เพชรครับ ไปเลยครับ จะไม่ได้เป็นการเสียเวลา ถูกสุดๆ ถูกสุดๆ กล่องสุ่ม อะไรนะ ไอตัวเอาไว้บวกอ่ะ เอาไว้อัปเกรดปืนนะครับ
Okay.
โอเค ต่อไปเลยยังไม่เปิดไอตัวนี้ ต่อไป 99 เพชรครับ จัดไป อันถูกๆสุดๆอันไหนจะออก สุ่มสกินปืน โอเคเราจะหมดแล้วเพชรเหลืออยู่199เพชรครับผม เปิดอันเนี้ยเพชรเราก็หมดแล้วเราไม่ได้รางวัลละมั้งเนี่ยมันไม่ออกหรอกครับ มันไม่ออกหรอกไอตัวต่อไปเนี่ยแต่เราก็ไปต่อครับ ไป ได้ airboard ครับผมมันไม่ออกจริงด้วยครั้งต่อไป299เพชรครับตอนนี้เพชรเราหมดแล้ว เราไปดูอันที่เราเปิดได้ก่อนครับผมเหลืออยู่3ชิ้นนะ เหลือ299 399แล้วก็499เพชรครับ มันเหลือเป้ เหลือกล่องดวงใจครับผม แล้วก็ นี่ไง ไปก่อนเพื่อนแล้วก็นี่ไงครับของรางวัลใหญ่ของเรานั่นเองครับผม สกินปืน ดีอยู่นะ damage เพิ่มขึ้น1อัตราการยิงเพิ่มขึ้น2ครับผมใช้ได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้เพชรเราหมดแล้วเดี๋ยวไปดูอันที่เป็นกล่องสุ่มอ่ะ เราไปเปิดอันกล่องสุ่มดูก่อนครับ กล่องสุ่มปืน1กล่องครับผม ถาวรออกก็ยังดีวะ จะออกไหม เปิด24 ชั่วโมง เอามาทำไม โอเคอันนี้ได้อันเยอะๆหน่อยคูณ10ไปเลยเนี่ย มันเป็นเขี้ยวฉลามครับเอาไว้อัปเกรดนะครับ เปิด ได้แค่3เองอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้วครับยังได้ไม่ได้เลยสกินฟืนยังไม่ได้เลยครับผมมันจะออกอันสุดท้ายนู่นละมั้ง โอ้ยแต่ตอนนี้เพชรเราหมดแล้วครับ เราไม่มีเพชรแล้วอ่ะ แล้วค่อยว่ากันใหม่ครับผม โอเค เอาไว้มีเพชรแล้วจะมาเปิดต่อครับผมโอเค ทีนี้เรามากดกันต่อครับผมขอให้มันออกนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับเพชรผมหมดผมเพิ่งไปเติมมาครับผม โอเคผมไปเติมมาแล้ว มันจะออก ภายในงบหรือเปล่าครับต้องมาดูกันนะผม จัดไป จัดไปเลย มันออกยากจริงคนออกง่ายก็ง่ายเกิน คนออกยากนี่มันต้องเหมาตู้ครับ โอ้จัดไปครับผมขอให้อันนี้มันออกนะมันมีคนออกง่ายๆอยู่นะครับโอเค ไปครับหมุนเลย ออกมาเลยเนี่ย299เนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเติมอีกเฮ้ย เฮ้ย ออกจริงด้วย โอ้โหอุตส่าห์เติมมาเผื่อเนี่ย เกือบได้เหมาตู้ครับ ผมเติมมาเผื่อเนี่ยเกือบได้เหมาตู้เลยเนี่ย โอเคครับ ได้มาแล้ว ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่ได้ครับผมโอเค ไปดูกันพอแล้วไม่หมุนต่อแล้วไม่เอาอ่ะสองอันนี้ไม่เอา โอเค เหลือเพชรไว้ครับเหลือเพชรไว้อุตส่าห์เติมเผื่อแล้วเนี่ย กลัวมันจะไม่ได้ไงเติมมาสัก1,000 เพชรเลยกลัวมันได้เหมาตู้ครับโอเค ในเมื่อมันได้แล้ว ยังไงซะมันต้องซื้อไอตัวบวกอ่ะ อย่างน้อยๆครับโอเคไปดูกันครับไปดูกัน Scar Megalodon นี่ครับมีแต่ skin ชั่วคราว จะหมดอายุใช่ไหมไม่กี่วันนี่แหละ โอเค ได้มาแล้วเราก็ใส่ไปเลย ไปเลื่อนขั้นกันก่อนครับมีกี่อันเนี่ย โอ้โหใช้ทั้ง30 อัน โอ้โห เลเวล2เราได้อะไรเนี่ย อัปเกรดสถานะปืน อ๋อความเร็ว reload มันลดลงจาก2เหลือ1ครับ เลเวล3ได้อะไรโมเดลใหม่ เลเวล4ได้เป้า เลเวล5ได้เอฟเฟกต์ โอ้ อ๋อเลเวล2เนี่ยมันจะมีชื่อตอนสังหารครับมันจะมีชื่อตอนสังหารเราเอาสักเลเวล2ไหมต้องใช้30อันครับไอตัววัตถุดิบครับ ไป30อันกี่เพชรเนี่ย26อัน26อัน260เพชรกับการที่เราไปสุ่มครับ260เพชรกับการไปสุ่มกล่องเนี่ย การไปสุ่มกล่องเนี่ยมันจะต่างกันมากไหมครับกล่อง50เพชรนะครับผม200กว่าเพชรได้26อัน สมมติว่า50เพชรเนี่ยอย่างน้อยๆเราได้3อันครับ3อัน260เอาตีเป็น250ก็ประมาณ5ครั้งครับ5ครั้งถ้าได้3อัน ก็จะได้10ถ้าได้กล่องละ3ก็ได้แค่15ครับผมแต่ถ้าซื้อเลย
Okay.
มันจะได้ใช้250เพชร แล้วถ้าเผื่อมันฟุกครับได้10อันนี้เราก็คุ้มครับ มันจะฟุกหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองสุ่มเลยดีกว่าครับมันมีโอกาสที่จะได้เยอะกว่าการซื้อตรงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลองสุ่มก่อน ถ้าสุ่มแล้วมันไม่คือเราค่อยหยุดนะครับโอเคลองครับลองสุ่ม ซื้อสัก5กล่องครับผม มันมีค่าเท่ากันนะครับผม คูปองลดราคาเฮ้ยเรามีคูปองลดราคา ใช้ไปกี่เพชรเนี่ยเราใช้ไป โอ้โห ใช้ไป100ต้องใช้ไป100เพชร ต้องใช้ไป500เพชรครับ500เพชร ลดราคา100เพชรครับผม คุ้มอยู่อันนี้คุ้มอยู่ครับ500เพชร ลดราคาไป100เพชรครับเรามีคูปองไงเราลืมว่าเรามีครับ โอเคเราจะได้10กล่องครับผม10กล่องเนี่ย10กล่องเนี่ยมันจะได้กี่อันครับ กล่องโทเค็น Megalodon Alpha ครับผม โทเค็นเพื่อจะไปอัปเกรดปืนนะครับผม ซื้อเลย400เพชร จริงๆราคามันคือ500เพชรมันลดลง เรามีคูปองลด100เพชรครับ โอเค เอาอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่ง400เพชรหรือว่า10กล่อง10กล่องนี้เราจะได้แค่ไหนไปเลยครับ ยืนยันการซื้อ400เพชรครับผม ไปเลย400เพชร400เพชร ปึ้งมาแล้วครับ10กล่อง10กล่องมันจะได้กี่โทเค็นครับผม เปิดเลย เปิด เฮ้ย มันมาทีละ5มี8มี5ได้อยู่ครับได้อยู่ ดีกว่าซื้อตรงๆครับผมมี3อันหนึ่ง เฮ้ย อันนี้น้อยว่ะแต่มี9มา ก็โอเคโอเค ถือว่าได้อยู่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยกล้ามเจ๊ปูลูกบวช ซ่อนเกราะ อ๋อข้อเสนอพิเศษครับ399เพชร ซื้อหรือเปล่าครับผม ซื้อหรือเปล่าปกติมันราคาเท่าไหร่ครับ600เพชรเหรอ ลายสักครับลายสัก โอเค มันจะซื้อได้อีกไหมเนี่ย มันจะซื้อได้อีกไหมเนี่ย400เพชรเหรอหมดพอดีครับอ๋อเราใช้เพชรไปตามจำนวนที่พอจะมีแบบว่า ส่วนลดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
Okay.
โอเคครับเพื่อนๆในเมื่อมันมี อะไรนะในเมื่อมีข้อเสนอ ลายสักแจ๊สสปุกดิกบาปิยองกุ๊กกุ๊กครับโอเค จาก600เหลือ399ครับผมมันเคยจัดโปรนี้อยู่ครับก่อนที่ผมจะมาเล่น Free Fire ผม โอเค ในเมื่อมันมีแล้วเราก็จัดซะหน่อยครับไหนๆมันก็มาแล้วผมไหนๆมันก็มาแล้วและเรายังไม่มีด้วยครับ ลด 33% เหลือ399เพชรจัดไปครับผมจัดไปเลยชุดพี่แจ๊ดครับชุดพี่แจ๊ดสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนั่นเองครับผมโอเค399เพชร จัดไป จัดไปจัดไปลูกพี่ เรียบร้อยครับผม จัดไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหโดลายแจ๊ด ทำไปได้ผมโดลายพี่แจ๊ดครับผม โอเค เหลือเพชรอยู่แค่99เพชรผมจัดไปแล้วก็อย่าลืม ของที่เราเอามาเป็นหลักก็คือกล่องนี้ครับผมกล่องโทเค็น Scar Megalodon ครับผม เราจะเอาไปอัปเกรดปืนแล้วเปิดไปแล้วนี่หว่า มันได้เท่าไหร่เราไปดูครับ เราไปอัปเกรดกันครับผมเราได้เท่าไหร่ เราได้มา56อันครับผม ได้แค่เลเวล2เองแล้วมั้งเนี่ย เลเวล2ขึ้นชื่อตอนสังหารนะครับ เลื่อนขั้นเลยครับผมจัดไปเลยจัดไป ฮึบ เราจะมีแถบชื่อแสดงเวลาสังหารแล้วครับผม โอเคตกลง เลเวล3เฮือใช้60ครับเรามี26เองครับผม เราคง ถึงแค่นี้ก่อน อันนั้นเดี๋ยวค่อยเก็บไปครับผมมันหมดเพชรเยอะแล้วอะไรประมาณนั้นนะผมเรา
Okay.
มีเพชรเหลือแค่99ครับผมยากจนเหลือเกิน อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อกิจกรรม กดรับไปก่อนครับผมใช้เพชร มีเพชร100เพชรละ เดี๋ยวเราไปดูลายสักพี่แจ๊ดสปุกนิกกันครับผม ไปเลย ไหนๆเราก็กดมาแล้วครับผมเดี๋ยวเพื่อน เราได้ลายสักพี่แจ๊ดสปุกนิกมาแล้วครับผม แม่เป็นไงเป็นไงล่ะ ใส่กับชุดแหยมเป็นไงครับผม พี่โด ลายแจ๊ดกางเกงแหยมโอ้โหสุดยอดครับอินเทรนสุดๆครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอไปลองชุดพี่แจ๊ด
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สักหนึ่งแมตช์ครับผมไปลองชุดพี่แจ๊ดสักหนึ่งแมตช์นะครับ ไปเลยไปเลย ได้
คุณก็เก่งเกินไป
แค่มั่วแค่มั่ว ลูกกระตาแต่ผมมั่วแหละ
กดไลค์ไปเลย
เอ้าใครมายิงตัวเหรอเนี่ยอยากตายเหรอ อยากตายอยากตาย ตายยังตายยัง นี่แน่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมเรามา สุ่มสกินปืน เมกาโลดอนครับฉลามครับผม อัลฟาครับแล้วก็
Okay.
สุ่มกล่องโทเค็นเพื่อจะไปอัปเกรดปืนนะผมเราอัปเกรดได้แค่เลเวล2ครับเพราะว่ามันหมดงบก่อนนะครับ โอเค หมดงบก่อนนะ มันใช้อีกประมาณเท่าไหร่วะ56เลยเดี๋ยวผมไปดูก่อน ครับก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง อันนี้ผมไม่มีครับผม ไม่ได้เปิดตอนนั้น เลเวล3ถ้าเรารับวัตถุดิบโอ้โหใช้ไปตั้ง340เพชรเลยทีเดียวครับผมเราพอเพียงครับเรามีชื่อแสดงเนี้ยจบละพอละโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมสำหรับคลิปงบน้อยๆนะครับผมเปิดสกินเมกาโลดอน Scar นะครับผมแล้วก็จริงๆเราก็มีงบอีกแหละซื้ออีกได้อยู่แต่ว่าเราเอาไปซื้อ ลายสักแจ๊สสปุกนิก
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ตัวนี้ครับ เราเอาไปซื้อลายสักนั่นเองผมเราไม่ค่อยมีชุดของตัวผู้ชายครับผมเราเล่นตัวผู้หญิงเยอะนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมไปเจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ